ยพอดีแก่เลย สอบหนึ่งสอบหนึ่ง ปลาแต่ปลา
ครับผมมื้อนี้อีสานนักล่าพาเบิ่งปลาขึ้นนะครับ อันนี้ครับปลาขึ้นไปแล้วครับนี่มีแต่ปลานิลนะครับนี่
แม่นเบิด
มายิงปลาน็อคน้ำครับผมมาลุ้นกันสิได้บ่
แล่นแล้วแล่นแล้วเออขึ้นได้ไหม ใส่เอาขึ้นมาเบิ่งปลา
ใหญ่อยู่
โอ้ใหญ่อยู่ครับแจ๋วแจ๋วแจ๋วดอกนี่ เดี๋ยว บ่น้อยดอกไผว่าตัวน้อยโอ้ ตัวน้อยว่าซั่นโอ้ยเซียนแม็กเอ้ย หายิงใส่ได้ใส่นี่แจ๋วหมานคือเก่าครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้แจ๋วอีกแล้วหนึ่งแต้มหมานหมานแล้ว บัดนี้ ยิงสองตัวเลยโอ้โหดแท้ปลาทูปลาทู แจ๋วเลยว่าดอกเลย แจ๋ว
ว่ามันหนัก
ว่าใส่ โอ้ยสวยสวยตัวนี้แจ๋วหมานคือเก่าล่ะเซียนแม็กนี่ โอ้เอาทำไม
อุ้ย มือเลย
ถือกเสยอ่ะ คักแท้พู้น ยิงไกลๆถือกเสย คือเจิดไปจั่งซั้น ลูกมันอีกแล้วติ
แม่มัน
โอ้แจ๋วอยู่ตัวนี้ สวยสวยอยู่แจ๋วโอ้ คืออยู่ดอกนี่ แป้งซะ โอ้ย เอาอยู่นี่
โอ้
อุ้ย อุ้ย ลงซับ เอาอยู่น่ะ คือกดบ่ไป อีหยังของมัน หุ่นป่าเอาตัวใด นั่นดีนะ เอออีหยังของมันวะ
เสียจริงเลย
โอ้ยึกเลยว่าซั่น ใส่ตัวปลายิงตัวน้อยแท้ โอ้ตัวบักใหญ่บ่ยิงมายิงตัวส่ำ อีหยังวะ เซียนแม็กนี่เบิ่ง ย่องให้บักตัวบักใหญ่หนึ่งมายิงตัวส่ำนี่ แกะ เอา บ่ถือ
อย่าว่า อย่าว่าบ่ถือตัว
บ่ถือก็จักสิว่าจั่งใดดอก แจ๋ว สวยสวย เออสิได้แหม แจ๋วดอก ก็บ่ค่อยหมานปานใดดอกมื้อนี้ โอ้ พอได้ตัวสองตัวนี่ละพอได้ปิ้งพู้นแหล้ว <laughs> กับเซียนแม็ก น้อยน้อยน้อย นี่ทางนี้ นี่ บ่ถูกซ้ำบ่
ถืกอยู่
บ่ค่อยแล่น
ดี
ตัวน้อยติคือบ่แล่นสองตัวอีกแล้ว
สองตัวอีกแล้ว
ปลาทูอีกแล้วครับปลาทูอีกแล้วอ้าวหลุดตัวหนึ่งโอ้
อุ๊ยหลุด หลุดตัวนึง
เหลือตัวหนึ่งว่ะโอ้แจ๋ว
บ่ได้ <laughs> ขาอ่อน
นี่ดิ เออ
นี่เรื่องไกลๆสิ
เป็นแมวเป็นแมวมาแล้ว สวยอยู่สวยอยู่ครับสวยอยู่พู้น แจ๋ว บ่ถูกซ้ำ ถูกอยู่ตั่วล่ะโอ้ นึกว่าสิบ่ถูก แจ๋ว กับพรานแม็กไปเบิ่งได้จักโตนี่ ปลาจักโตครับพู้นล่ะ โอ้ยพอได้แก้จ้อย สอบหนึ่งสอบหนึ่ง ลูกที่สอง โอ้ยพู้น สองสอบครับมื้อนี้โอ้ยแจ๋วบ่ แจ๋วพู้นปลานิล ใส่สวยๆครับ พอได้ปิ้งอยู่ กับเซียนแม็กเขา มือสมังพู้น แจ๋วพู้น
ลงปลาลงปลา
โอ้ยใหญ่อยู่ จัดการเรียบร้อย โดยอาจารย์ทีป พู้น เอ้ยพู้นเฮ็ดคือแท้วะเจ้าคือเฮ็ดเป็น
ง่าย
ฮะ
ของอยู่ของกินเนาะเฮ็ดเป็นตะกินตะอยู่ตัว
โอ้คืออยู่โอ้ มื้อเช้านี่ แปรรูปเรียบร้อยโอ้ไอ้ทีปจัดให้ จั่งซี้แหน่แหมแจ๋ว